ท่านผู้ชมฮะมาดูอีกเรื่องหนึ่งเครือข่ายพนันออนไลน์ อันนี้เป็นเครือข่ายใหญ่มากที่อุดรธานีที่บอกว่าใหญ่มากครับท่านผู้ชมมีธุรกิจบังหน้าเอาไว้ฟอกเงิน แต่ว่าพอไปดูเบื้องหลังเนี่ยนะฮะ คุมเว็บพนันเป็นร้อยเว็บท่านผู้ชมฮะเป็นร้อยเว็บเลยนะฮะกรณีที่ตำรวจเนี่ยนะฮะพบเบาะแสการทำผิด มีผู้จัดให้เล่นพนันออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับโดยประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะฮะแล้วก็สืบสวนสอบสวนเนี่ยไปจับกุมเครือข่ายบอสบอมนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเว็บพนันเมืองอุดรเลยนะครับเปิดร้านอาหารบังหน้าแต่ว่าลักลอบคุมเว็บพนันออนไลน์กว่า100เว็บจากการตรวจสอบก็เจอครับเส้นทางการเงินพบว่ามีการทำธุรกรรมที่ผิดปกติของบัญชีธนาคารก็เป็นบัญชีช่องทางที่ใช้รับโอนเงินสำหรับคนที่เล่นพนันออนไลน์เนี่ยแล้วเงินมันเข้าถี่ๆเยอะๆเลยนะครับมีการกดเงินสดอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีหลายครั้งด้วยนะครับคนที่ทำหน้าที่ดูแลระบบและทำหน้าที่กดเงินสดออกมานะฮะคือนางสาววราพรกับอีกคนคือนายจิรพัฒน์พอกดเงินเสร็จแล้วก็จะส่งให้กับนายทุนใหญ่ที่เป็นเจ้าของตัวจริงของเว็บพนันออนไลน์และก็เกี่ยวข้องกับบอสบอมเนี่ยแหละฮะดูแล้วเนี่ยนะฮะมีเส้นทางการเงินหมุนเวียนกว่า500ล้านบาทเจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสมาแบบนี้นะฮะจนมั่นใจ ก็เลยขอหมายศาลเข้าไปตรวจค้นและจับกลุ่มทั้งสองคนนี้นะคือวราพรกับจิรพัฒน์นี่ก็คือภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจค้นทั้งหมด6จุดนะฮะแล้วก็สุดท้ายควบคุมตัว2คนนี้ได้ของกลางที่เจอนะครับกว่า30รายการมีสมุดบัญชีพร้อมบัตร ATM กว่า50เล่มเงินสด 200,000 บาทมีทรัพย์สินที่เชื่อว่าน่าจะมาจากเว็บพนันออนไลน์อีกกว่า50ล้านบาท50ล้านบาทก็จะมีปืน14กระบอกเลยนะครับมีรถหรูมีที่ดินในเมืองอุดรธานีอีกมูลค่ากว่า10ล้านบาทด้วยนะครับผู้ต้องหา2คน ก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่นะครับคือบอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานในร้านอาหารที่บอสบอมเปิดบังหน้าเอาไว้ครับแต่จริงๆแล้วหน้าที่หลักของทั้งสองคนนี้ นอกจากดูร้านอาหารละส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะตระเวนกดเงินจากบัญชีส่งไปให้กับบอสบอมแล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของพนักงานในส่วนต่างๆก็คือร้านอาหารก็ต้องดูพวกบัญชีอันนั้นทำจริงนะครับแต่ส่วนหนึ่งคือกดเงินสดที่ไม่ได้มาจากร้านอาหารส่งให้กับบอสบอมด้วยแล้วก็ดูแลเว็บพนันออนไลน์ให้กับบอสบอมอีกกว่า100เว็บนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ไม่ใช่แค่มีธุรกิจร้านอาหารบังหน้าเท่านั้นนะฮะ ยังมีบริษัทเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะคาดว่าใช้ฟอกเงินภายในจังหวัดอุดรธานีนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะขยายผลเพื่อดำเนินคดีไปถึงตัวการใหญ่ก็คือนายทุนตัวจริงรวมถึงบอสบอมด้วยนะครับตอนนี้จับแค่2คนที่เป็นคนดูแลแล้วก็ตระเวนกดเงิน
ค่ะ